สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผ่น วี ซี ดี เรื่อง Down with Love Down with Love ผู้หญิงจมรัก มีสติกเกอร์ ซี วี ดี International มองไม่ชัดสักเท่าไหร่ วี ซี ดี Video แล้วก็ไม่มี ไม่มี ซี วี ดี National นะครับ เลขรหัส วี ซี ดี ศูนย์แปดเจ็ดแปดห้า โลโก้ภาพยนตร์ วี ซี ดี Video เพราะว่า เพราะว่าไม่ค่อยสลับกันนะครับ มีเรื่องย่อ ที่อยู่ของ ซี วี ดี National ภาคไทย วี ซี ดี Video วิดีโอสีภาพยนตร์ ความยาว เก้าสิบเจ็ด นาที วิธีใช้เพื่อชม ผลิตเมื่อธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เมื่อช่วงเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สอบปลายภาคหรือปิดภาคเรียนอะไรก็แล้วแต่ หลังวันพ่อแห่งชาติ วันรัฐธรรมนูญ วันคริสต์มาส อวยพรวันคริสต์มาส และวันสิ้นปีนะครับ สเตอริโอ ใบอนุญาต Down with Love ผู้หญิงจมรัก Down with Love บริษัท ซี วี ดี International จำกัด เลขรหัสกท หกศูนย์สามศูนย์ทับสี่หก ผู้รับรองสำเนา ลายเซ็น อนุญาตกรุงเทพหมึกดำนะครับ เราจะมาดูแผ่นนะครับ มีรูปนักแสดง แป๊บหนึ่งนะครับ มันสลับกันนะครับ โอเค ผมอยู่ที่นี่ละ Down with Love ผู้หญิงจมรัก ภาคไทย ดิกวัน โลโก้ twentieth Century Fox Home Entertainment วี ซี ดี Video เลขรหัสกท แต่ก็ไม่มีปกข้างในข้างในนะครับ เออขออภัยฮะ มี มี copyright stamp นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ดูสภาพแผ่นครับ มีรอยฝุ่นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ยังใหม่อยู่ พอดูได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แผ่นสอง เพิ่มเติมนี้ไปอ่านเองนะครับ สภาพแผ่นนะครับ ค่อนข้างใหม่อยู่นะครับ ดูได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ